อ่ะเพื่อไม่เสียเวลา เดี๋ยวคุณพี่รอนส่งให้2ตัวแล้วเดี๋ยวเสียเวลาพี่รอนนะครับอีกตัวหนึ่งเป็น สร้างบ้านอยู่นะ บ้านเนี่ยก็คือ ไปขออนุญาตเป็นบ้านไม้นะครับแต่ว่า ก็ไปทำเป็นบ้านเหล็กเป็นโครงเหล็ก ผมว่าไปขอเป็นบ้านไม้เนี่ยมันของ่ายอยู่แล้วนะ พอไปทำเป็นโครงเหล็กเนี่ย ลำบากแล้วนะลักษณะเงี้ยโอ้โหดูโครงแล้วก็ ยอมใจเลยแต่งไปแบบอยากได้ตรงนี้นิดตรงนี้หน่อยก็ต่อไปเรื่อยๆนะครับข้อแรกบอกว่าแบบเป็นบ้านไม้แต่ไปสร้างเป็นเหล็กข้อ2เทศบาลบอกว่าเสาเล็กไป ต้องการหาช่างแก้แบบให้ใหม่และ มีวิศวกรเซ็นรับรองให้จริงๆเนี่ยบ้านขนาดนี้นะผมว่าไม่น่าเกิน150ตารางเมตรแต่ก็ต้องมีคนทำแบบนะครับคนทำแบบแล้วก็ไม่ต้องมีวิศวกรรับรองนะก็แต่ว่าข้อ2พี่เขาบอกว่าอยากหาวิศวกรเซ็นนะครับ จริงๆเอาวิศวกรเซ็นก็ได้นะหรือว่าเจ้าของบ้านคือคุมงานเจ้าของบ้านคือคุมงาน นะครับเห็นอะไรบ้างบ้านหลังนี้เห็นอะไรบ้างผมเห็นอะไรบ้าง อ๋อในคอมเมนต์น่ะคุณพี่เขาบอกว่าหลุมเสาเนี่ยเขาบอกว่าฝังตื้นไปด้วยนะเห็นเจ้าหน้าที่บอกว่าฝังตื้นไปด้วยให้ลงไปลึกกว่านี้โอ้โหเนี่ยลำบากชีวิตเลยอะไรที่มันอย่างเงี้ยนะครับถ้าจะเอาให้ลึกนะอาจจะต้องแซมแซมก็แซมยากอีกนะครับเนี่ย แล้วลักษณะต่ออย่างนี้นะผมไม่แนะนำเลยเนี่ยต่ออย่างเงี้ยคือเอาคานมาวางก่อนแล้วก็ต่อเสาขึ้นไป อันเนี้ยถ่ายแรงผิดเลยเพราะตอนคำนวณเนี่ยเวลาเขาคำนวณนะครับเขาจะใช้เสาเนี่ยลงมาที่ฐานรากตรงๆไม่ใช่เอามาอย่างนี้งั้นถ้าเอาลงมาอย่างเงี้ยมันหมายความว่ายังไงการถ่ายน้ำหนักนะมันจะผิดนะครับคุณพี่มีคานอยู่อย่างนี้นะครับ มีคานอยู่อย่างนี้แล้วก็เอาเสามานั่งเอาเสามานั่ง งั้นน้ำหนักเนี่ยมันจะจากเสาเนี่ยแล้วเสามันรับชั้น2อีกนะแสดงว่าจะมีผนังแค่2ผนังของคานอ่ะ2แผ่นมารับน้ำหนักเสา มันจะบี้เอาได้นะครับมันจะกดลงมาแล้วมันก็ป่อง พอป่องปุ๊บตรงนี้มันจะฉีก มันก็ทรุดลงมาเลย แต่ตอนที่ทำคำนวณทำรายงานคำนวณเนี่ยนะครับเราจะใช้เสาอย่างนี้นะครับงั้นหน้าตักเสาเป็นอย่างนี้หมายความว่า เราจะมีผนังของเหล็กเนี่ย4ผนัง แล้วมันเป็นเนื้อเหล็กที่มากกว่าไอ้คานเนี่ย2เท่าเลยนะงั้นอย่าไปทำนะครับงั้นเสามันจะต้องตั้งอยู่ที่ฐานรากก่อนแล้วค่อยเอาคานเข้ามาสอดเอาคานเข้ามาข้างๆเพื่อเอาน้ำหนักคานเนี่ยถ่ายเข้ากับเสานะไม่ใช่เอาเสาทั้งเสา ไปเอาคานไปแบกนะทำมาทำได้แต่ต้องคำนวณแล้วก็คานก็ต้องใหญ่มากไอ้พวกคานแบกเสาเนี่ยจะเป็นคานที่ใหญ่มากนะครับไม่ใช่ว่าเฮ้ยเท่านี้อยู่ก็ตอนที่มันพังก็มาซ่อมด้วยแล้วกันนะคนทำอ่ะผมเห็นอะไรอีกใครเห็นอะไรที่อยากให้อธิบายเพิ่มในรูปนี้ พิมพ์เข้ามาได้เลยดูข้างล่างก่อนนะครับเนี่ยไม่รู้ว่าต่อด้วยอะไรไม่รู้ต่อด้วยอะไรโหกลัวแรงลมมากเลยไม่รู้มันนั่งเฉยๆหรือว่ายังไงถ้ามันมีเพจอยู่แล้วเชื่อมมันก็น้อยๆนะครับมันควรจะต้องฝังเสาลงถ้ารอขนาดนี้แล้วนะไอเนี่ยน่าจะเป็นแบบท่อซีเมนต์น่ะท่อซีเมนต์ใยหินน่ะครอบลงไปนะครับแล้วก็หรือฝังเพจหรือเปล่านะครับที่ผมเคยเห็นนะถ้าที่เขาทำแบบเฮ้ยเอาเหลือๆเผื่อๆเลยนะเขาใช้ท่อระบายน้ำอ่ะซีเมนต์อ่ะขนาด60เซนนะครับปักลงไปเลยนะปักลงไปแล้วก็จะทำฐานรากอะไรข้างล่างน่าจะเป็นฐานรากแผ่ที่ผมไม่ดูนะในพื้นที่น่ะมันเป็นพื้นที่ดินแข็งน่าจะเป็นฐานรากแผ่แล้วก็เอาท่อเนี่ยฝังลงไปแล้วก็ก่อคอนกรีตใส่ลงไปแล้วก็เอาอยากจะต่อเสาอะไรก็เสาเนี่ยฝังลงไปในท่อเลยแล้วเราก็เทคอนกรีตใส่ในท่อมันก็จะเหลือๆนะครับข้างบนนะดูชั้น2นะโอ้ตรงนี้เห็นอีกนิดนึงนะครับคานเนี่ยคานเนี่ยพอมันเข้ามุมเข้าเหลี่ยมกันแล้วเนี่ยเห็นไหมเสาเนี่ยมันนั่งไม่เต็มนะเสานั่งไม่เต็มงั้นการถ่ายน้ำหนักตรงนี้ก็ไม่ดีนะครับดูข้างบนนะอ๋ออยากมีข้างบนขยายไปอีกหน่อยนึง กูก็เอาคานพาดเลยช่างก็เอาคานพาดเลยแล้วก็ขึ้นเสานี่เลยงั้นตรงนี้ มันจะเกิดโครงสร้างดัดตัวอย่างนี้เลยนะฮะไอ้นี่ดัดลงมาไอ้นี่ดัดโอ้โหดัดแบบ แล้วไปอย่างนี้ไปอย่างนี้ ดัดลงอย่างนี้ตรงนี้อันตรายนะที่มันไอ้นี่ลงมาไอ้นี่ดันขึ้นตรงนี้อันตรายมากนะฮะตรงนี้เหมือนเป็นชิ้นเดียวกับเสานะน่าจะเป็นขนาดเดียวกับเสาน่าจะเป็นกล่องสี่เหลี่ยมกล่อง4นิ้วอ่ะคือเหล็กเนี่ยดูแล้วนะถ้าทำดีๆอ่ะวางทรงโครงสร้างดีๆอ่ะใช้ได้ผมดูอย่างนี้นะแต่ตอนนี้คือว่ามีปัญหาคือขออนุญาตแบบอย่างหนึ่งแล้วก็ไปสร้างอีกอย่างหนึ่งครับแล้วดูจัดทรงโครงสร้างแล้วเนี่ยคือมาติดติดปะปะแต่เหล็กขนาดเนี้ยผมว่าก็โอเคนะถ้ามาทำดีๆอ่ะอยู่ตรงนี้นะครับพูดถึงตรงนี้นะครับให้วิธีแก้ไปนิดนึงเสียดายนะก็ TikTok นี่มันไม่สามารถที่จะเซฟเอาไว้ได้นะครับถ้าใครอยากดูเพิ่มนะเดี๋ยวผมขอต้องไปทำอะไรสักอย่างหนึ่งให้มัน rerun ได้นะฮะดูวิธีแก้นะดูวิธีแก้นะหัวใจให้หน่อยกดหัวใจให้หน่อยแตะหัวใจให้หน่อยขอ4คนเนี่ยที่อยู่นั่นเนี่ยช่วยกดหัวใจให้หน่อยแชร์ให้หน่อยนะครับกดหัวใจให้หน่อยแชร์ให้หน่อยเดี๋ยวบอกวิธีแก้ให้อันนี้ไปยังเอายังพร้อมยังพร้อมแล้วกด1 4คน5คนกด1ให้หน่อยเดี๋ยวไปแล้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 วเดี๋ยวขอ เดี๋ยวจะบอกวิธีแก้ให้นะเริ่มจากฐานรากนะครับ ขอบคุณคุณพี่สุรศักดิ์พี่ชัยเทพครับคุณจ๋าซีวิลนะครับโนวอโอ้ขอบคุณมากครับเอาเริ่มจากฐานรากก่อนนะ อันเนี้ยถ้าดูแล้วนะ ในความคิดผมนะ ขุดลงไปข้างๆมันอะขุดลงไปข้างๆมาขุดให้ถึงฐานรากไอ้ตอนนี้มันตั้งอยู่ข้างบนแล้วเนี่ย เราไม่สามารถที่จะเอ้ยมึงต้องไปไฮดรอลิกขึ้น แล้วก็ไปอะไรอย่างเงี้ยนะ มันก็ยากนะก็ยากเอาอีกวิธีหนึ่งอาจไปขุดเพิ่มนะครับ ขุดเพิ่มนะ เจอฐานรากแล้วเจาะ chemical ลงไปนะใส่อีพ็อกซี่นะแล้วก็พอกเสาขึ้นมาใหม่ เทเสาหรือว่าเชื่อมเหล็กเนี่ยหล่อเสาใหม่เพิ่มขึ้นไป เสริมเหล็กขึ้นมาใช่ไหมไอ้นี่มันก็จะเสานี่ต้นเนี้ยมันก็จะใหญ่หน่อยนะครับ ไอ้ข้างบนเนี่ยนะ มันก็ต้องหาวิธีถ่ายแรงลงมาจะถ่ายแรงลงมาด้วยอะไร ใส่ฉากใส่เพจอะไรเพิ่มลงไปไหมให้เสาเนี่ยให้มันถ่ายลงมาหาฐานรากตรงๆ อย่าให้ไปนั่งบนคานแบบนี้นะครับ ไอ้ตรงนี้พอกมันขึ้นไปได้ไหมมันก็ต้องยอมเสียเสริมอ่ะต้องเสริมอ่ะในเมื่อมันเป็นอย่างนี้แล้วเนี่ย ใส่เพจลงมาใส่ฉากลงมาให้มันรอบเพื่อให้น้ำหนักเนี่ยจากเสานี่มันถ่ายลงมาให้ถึงฐานรากให้ได้นะครับ เดี๋ยวดูไม่เซียนพออีกนิดนึง <laughs> โอ้ยหนาเว้ยเดี๋ยวจะหาว่าไม่เซียนเอาอะไรดีที่มันแบบสีเขียวแล้วนะได้ไหมนี่ ตรงนี้ลงมาแล้วนะครับ ตรงนี้มันก็ต้องได้สองฝั่งนะไอ้ฝั่งนี้สุดท้ายมันก็ไม่ได้อยู่ดี แต่ก็ยังดีกว่านะ ก็ยังดีกว่าไม่เสริมนะไอ้ฝั่งนี้ก็เสริมไปด้วยนะครับเดี๋ยวผมเขียน section หน้าตัดให้ดู คิดว่ามันเป็นเสากลมนะครับ เสากลมเนี่ยมันมีคอนกรีตเต็มอยู่แล้วนะ เห็นปะมันมีคอนกรีตเต็มอยู่แล้วนะ ข้างในเนี่ยมันน่าจะมีเหล็กเส้นอยู่ ผมว่า4เส้นนะ4เส้นแล้วเสริมเหล็กปลอกแบบนี้ด้วย เกมกันเลยนะครับ แล้วทำไงต่อ งั้นเนี่ยขุดลงไปนะครับ เสริมใหม่ๆ เสริมเหล็กไปรอบๆเนี่ยไอ้เหล็กพวกนี้มันก็ต้องไปเจาะที่ฐานรากนะครับยังไม่ถึงฐานรากแล้วก็พอกใส่เหล็กปลอกให้ครบ แล้วก็พอกไปใหม่ แล้วก็เทเสาใส่แบบครอบพอกไปใหม่ งั้นตรงเนี้ยพอมันบวมขึ้นแล้วเนี่ยนะครับ มันสามารถที่จะเฮ้ยกรอกคอนกรีตเข้าไปในนี้ได้ไหมน่าจะได้นะ พี่ไปเปิดเหล็กตรงนี้ออกนะครับเฮ้ยอย่า เปิดเหล็กตรงนี้ออกหน่อยข้างบนเนี่ยนะพอเสามันพอกขึ้นไปแล้วนะ เปิดเหล็กออกนะ ก่อคอนกรีตเข้าไปในเนี้ยให้มันเต็มนะก่อเข้าไปให้มันเต็มก่อไปให้มันเต็ม ทีนี้มันจะกลายเป็นก้อนแข็งๆที่มันสามารถรับน้ำหนักข้างบนได้แล้ว ไอ้รอบๆมันเนี่ยมันก็จะเป็นตอหม้อใหญ่ๆแล้วนะไอ้ข้างในโครงเหล็กตัวนี้ไอ้ท่อแบนๆเนี่ยมันก็เป็นโครงใหญ่ๆและเป็นตอใหญ่ๆแล้ว มันก็จะสามารถที่จะพอจะรับน้ำหนักได้ข้างล่างเราแก้แล้วนะ ถ้าคำนวณไม่ผ่านอีกนะก็ขุดฐานรากตรงนี้ไป split ฐานรากเข้าไปวู้ฮู้อะไรวันเนี้ยทำไมวันนี้มันกระโดดกระโดดวะ split ฐานรากตรงเนี้ยนะ split ฐานรากตรงนี้ แล้วก็ดันขึ้นไปใหม่ทำตอหม้อขึ้นไปใหม่คานตรงนี้ก็ถูกเบรกแล้ว อยากรับน้ำหนักเท่าไหร่ก็ทำฐานราก split เข้าไปนะครับ ก็ทำเหมือนเดิมตรงนี้อาจจะบากมันผ่ามันเสามันตั้งไปแล้ว ตรงนี้อาจจะทำได้นะครับ ก็ผ่าฐานรากมันออกนะ แล้วก็ทำ joint connection ใหม่ ถ้าเกิดว่าคานไม่พอนะครับ เสาเนี่ยผมว่าก็ใหญ่อยู่นะ น่าจะพอ สงสัยไหมสงสัยไหมถ้ามีคำถามที่คำถามได้นะ ผมอ่านคอมเมนต์อยู่นะครับโอเคไม่มีอะไรนะ ชั้น2หน่อยชั้น2เสาต้นนี้มันอยู่อีกฝั่งหนึ่งนะมันวางมันอยู่ตรงนี้นะครับมันมีแค่ตอนนี้มันมีเสาตรงนี้ขึ้นไปเสาตรงนี้ขึ้นไปเสาตรงนี้ขึ้นไปดูที่ระนาบด้านหน้านะแต่คานตัวนี้มันยาวมากเลยนะแล้วมันไม่ฝากอะไรกันเลยอ่ะมันไม่ฝากมันไม่เข้าเสาอะไรกันเลยนะครับโอ้ปวดหัวเลยว่ะอันนี้ตัวหลักตัวรองนี่ไม่รู้เลยนะมัน off grid ออกมาด้วยนะตอนนี้งั้นตรงนี้นะ ไอเนี่ยมันจะมีปัญหา คือระนาบเนี้ยนะครับระนาบเนี้ย มันแข็งด้วยเสมันเนี่ยข้างบนคานชั้น2เนี่ยครับงั้นด้านเนี้ยด้านสีม่วงเนี่ยมันจะแข็งนะมันจะไม่ค่อยโยกแต่ว่าด้านทางเนี้ยนะครับเปลี่ยนสีด้านน้ำเงินเนี่ยมันจะโยกแล้วมันจะอ่อนแล้วมันจะโยกด้านนี้แหละใครอยากได้กว้างๆยาวๆไม่มีเสากลางเนี่ยพึงระวังไว้นะครับโดยทั่วไปที่ผมเจอนะช่างที่ทำกันได้นะครับ4x4เนี่ยไม่ค่อยพลาดกันหรอกแต่เมื่อไหร่ที่เพิ่มเป็น5เพิ่มเป็น6 7 8เนี่ยนะให้ระวัง ลองดูนะอันนี้นะครับแต่ว่าตัวเนี้ยมันใกล้กันมากนะแต่ว่ามัน off grid กันนะครับมัน off grid มันอยู่ประมาณนี้ก็ผมก็ว่านะสัก20เซนถ้ามันไม่โยกก็ไม่เป็นไรแต่ถ้ามันโยกก็แนะนำให้ไปเสริมคานตัวนี้ย้อยลงมานิดนึงนะครับคานตัวนี้ก็ดันขึ้นไปข้างบนด้วยเนี่ยดันตรงดันขื่ออะไรด้วยตรงนี้คือตรงจะวางแผ่นพื้นแล้วล่ะวางซีเมนต์บอร์ดแล้วนะตรงนี้เตรียมจะวางซีเมนต์บอร์ดแล้วตรงถี่ซะขนาดนี้นะครับ ตรงนี้นะที่ผมบอกว่าเฮ้ยเสาเนี่ยนะครับ มันขึ้นไปรับหลังคานะแล้วรับหลังคาเนี่ยนะครับมันใหญ่นะพื้นที่รับหลังคานี่ประมาณอย่างนี้เลยนะครับเนี่ยช่วงนี้เลยนะใหญ่มากนะงั้นตรงเนี้ยระวังแต่ว่ากล่องมันก็ใหญ่อยู่นะไออยู่ไหมเนี่ยผมว่ามันก็อยู่แหละถ้าจะเอาให้สบายใจนะเดี๋ยวหาว่าไม่เซียนจริงๆอ่ะไอเนี่ยมันต้องมีผนังมีอะไรนะเราก็ไปทำค้ำมันซะนี่ เนี้ยใส่เพจใส่อะไรไปก็ได้ไอตรงนี้กลัวนะก็ใส่ค้ำลงไปนะไอนี่ใส่ค้ำเนี่ยใส่ค้ำไปแล้วตรงเนี้ยนะตรงนี้ใส่ไปแล้วนะเห็นไหมก็รู้อ่ะเนี่ยช่างเขาก็รู้เนี่ยนะเนี่ยไหมใส่ค้ำไว้แล้วเนี่ยแต่ฝั่งนี้ยังไม่มานะถ้ากลัวมากก็ใส่ค้ำเข้าไปแต่ว่าก็ยื่นออกมาแค่นี้ก็น่าจะอยู่นะครับมันยื่นมาไม่เยอะนะไปทำแบบให้ถูกบันไดอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้นะครับผมว่าไปใส่ตัวเนี้ยก็จบนะเพื่อให้มันแข็งอีกด้านหนึ่งนะตอนเนี้ยด้านที่เห็นข้างหน้าในรูปเนี่ยด้านเนี้ยมันแข็งขาน้ำเงินเนี่ยมันแข็งอยู่แล้วนะครับด้านน้ำเงินเนี่ยแต่ด้านแดงเนี่ยมันยังไม่แข็ง ด้านแดงเนี่ยไม่แข็งก็ไปเสริมมันสักนิดนึงไอ้ฝั่งนี้มีแล้วนะครับฝั่งนี้มันเข้าหัวเสากันหมดแล้วแต่ฝั่งเนี้ยยังไม่มีถ้าอยากให้มันแข็งแล้วเดินไม่สั่นก็ลองใส่ดูหรือว่าขึ้นไปเดินดูก่อนถ้ามันยังโยกอยู่ตอนเนี้ย มันตั้งอยู่นี่เรายังไม่พูดถึงงานเชื่อมนะงานประกอบนะไอ้โครงอย่างเงี้ยนะครับ มันอยู่ที่รอยเชื่อมเลยถ้าไปรอยเชื่อมดีๆมันก็ไม่มีปัญหาหรอกส่วนความสูงที่มันชะลูดอย่างเงี้ยนะครับเดี๋ยวผมเชื่อว่าตอนติดผนังเนี่ยมันก็ต้องมีไปค้ำให้มันครบนะใส่ให้มันเป็นกรอบซะให้นึกถึงเก้าอี้พลาสติกอะไปดูเก้าอี้พลาสติกนะฮะมันมีสี่ขาก็จริงไอ้ขามันเนี่ยบางๆเลยพลาสติกบางๆเลยเมื่อไหร่ที่ตัวคาดรอบๆที่อยู่เหนือพื้นขึ้นมาไอ้ชั้นแรกอะนะมันหักมันแตกมันอะไรขึ้นมานะเราจะไม่กล้านั่งเลยเพราะเมื่อไหร่ที่นั่งไปมันจะขามันจะบานออกงี้ถูกไหมถ้ามันแข็งแรงเดิมๆของมันอยู่เนี่ยขามันเป็นสี่ขาอยู่เงี้ยแล้วมันก็มี เก้าอี้พลาสติกนะว่าเก้าอี้พลาสติกขามันก็ลงมาอย่างนี้ใช่ไหมอีกฝั่งหนึ่งมันก็ลงมาอย่างเงี้ยนะครับมันจะมีตัวคาดช่วงแรกของมันอยู่อย่างนี้ถูกไหมมันก็อ้อมมาข้างหลังเนี่ยเมื่อไหร่ที่ไอ้นี่มันแตกหรือมันขาดออกเนี่ยนะครับเรานั่งไม่ได้มันก็จะแบะออกแบะออกแบะออกเหมือนกันทำยังไงก็ได้ให้มันเหมือนโต๊ะเหมือนเก้าอี้นะถ้าโต๊ะอยาก สูงสูงชะลูดชะลูดยาวๆขาโต๊ะต้องใหญ่ขาเก้าอี้ต้องใหญ่ถูกไหม แล้วก็คานรัดหัวเสาก็ต้องมีนะเก้าอี้เหมือนกันเก้าอี้มันพลาสติกบางๆงั้นมันต้องมีช่วงหนึ่งที่มันมีอะไรที่มารัดรอบมันมาเบสมันสี่ขาเนี่ยรับแรงไปพร้อมกันเมื่อไหร่ที่ไอ้พลาสติกตัวกลางเนี่ยตรงเนี้ยนะครับมันแตกออกมันจะทำให้ขาเนี่ยมันรับกำลังไม่พร้อมกันพอมันรับกำลังไม่พร้อมกันตัวหนึ่งรับมากรับน้อยมันก็จะสไลด์มันก็จะแบะออกมันก็ยุบลงมานะครับขอบคุณสโม7744วันนี้เข้ามาดูนะแชร์ด้วยแตะหน้าจอ2ทีเพื่อให้หัวใจเด้งขึ้นมานะคุณจะมีประสบการณ์แปลกใหม่เลยที่หัวใจมันเด้งขึ้นมานะแตะหน้าจอ2ทีนะครับ มีคอมเมนต์ดีๆที่เก็บมาให้น่าฟังหน่อยนะครับผมในฐานะผอ.กองช่างผมขอเอาให้เห็นนะครับสั้นๆง่ายๆขออย่างไรก็ทำอย่างนั้นทำให้ถูกต้องทำแบบยื่นใหม่มีเอกสารครบเขาก็ออกใบอนุญาตให้ได้ถูกต้องนะครับขอเป็นไม้แล้วไปสร้างเป็นเหล็กนี่มันก็ไม่ถูกอยู่แล้วนะเขาทำถูกแล้วนี่ขออนุญาตเป็นไม้แต่ไปสร้างเป็นเหล็กก็ขออนุญาตใหม่ทำแบบใหม่นั่นแหละ ที่ผมไฮไลท์ไว้ข้างล่างนี้นะครับคือว่าเจ้าหน้าที่เขาก็ต้องไปดูอยู่แล้วนะถ้าเกิดว่าคุณไปทำอีกอย่างขออนุญาตอย่างสร้างอีกอย่างแล้วเกิดว่ามันพังขึ้นมามันก็อยู่ในพื้นที่เขาก็ต้องมาสอบว่าเฮ้ยแล้วใครขออนุญาตใครเป็นคนให้อนุญาตทำแบบนี้สุดท้ายการว่าอ้าวไม่ได้ขออนุญาตทำอย่างสร้างอย่างเขาก็จะเดือดร้อนนะครับเจ้าหน้าที่เขาก็เดือดร้อนเขาต้องมาตรวจสอบเขารับผิดชอบเป็นธรรมดาถ้าเกิดมันพังไปเนี่ยแล้วมันล้มไปทับข้างๆบ้านเนี่ยโหยิ่งมีปัญหาใหญ่เขาก็จะไปโทษเจ้าหน้าที่ก็เฮ้ยแล้วคุณอนุญาตก่อสร้างได้ยังไงอันนี้บอกว่าอันตรายมากนะครับต้องเสริมความแข็งแรงอีกเยอะเห็นไหมแนะนำว่าติดต่อวิศวกรตัวจริงที่มีใบประกอบวิชาชีพนะครับชีวิตคนในบ้านมีค่ามากกว่าที่จะประหยัดด้วยการใช้โครงสร้างแบบนี้นะอันนี้มันก็จริงๆเขาว่าก็ถูกนะครับดูตัดตาผมก็เห็นว่ามันเสี่ยงแล้วก็คือการประกอบมันค่อนข้างที่จะดูงอนแง่นไปหน่อยนะครับตัดเสาทิ้งเหลือชั้นเดียวคงมีคนเซ็นให้ก็ถูกนะเอาชั้นบนออกนะแล้วใส่หลังคาที่ชั้นล่างนะก็ยังโอเคอยู่นะครับ ผมมีอีกเยอะวันก่อนไปวัดอะลักษณะของวัดเนี่ยน่าจะมีการยกโครงสร้างขึ้นแล้วการยกโครงสร้างเนี่ยคือยกโบสถ์ขึ้นนะยกโบสถ์ขึ้นทั้งโบสถ์อะศาลาการประเรียนนะยกขึ้นทั้งอุศาลานะสามารถที่ผมมาเดินลอดเข้าไปได้แล้วผมก็ไปดูอ๋อเดี๋ยว <laughs> นะแล้วก็โครงสร้างศาลาการประเรียนที่ผมไปเห็นนะคือเนื่องจากว่าที่วัดเนี้ยมันโครงสร้างมันโปร่งนะครับก็เลยสังเกตได้อ๋ออย่างนี้นี่เองนะเพราะว่าพวกศาลาพวกที่เป็นศาสนสถานแล้วก็หน่วยงานราชการเนี่ย คือไม่ยุ่งยากอ่ะไม่ยุ่งยากเหมือนบ้านเหมือนประชาชนทั่วไปนะครับงั้นโครงสร้างที่เห็นบางครั้งมันก็ดูเฮ้ยก็ได้เหรอวะแล้วมันก็ได้จริงๆนะจริงๆมันก็ถูกนะบางครั้งเนี่ยที่เพื่อนๆวิศวกรผมเนี่ยก็ยังไปช่วยก็ไปอุทิศตนอุทิศตัวไปออกแบบโครงสร้างอะไรพวกนี้ให้นะครับงั้นตามวัดเนี่ยบางทีเนี่ยแข็งแรงแข็งแรงจนแบบโอ้โหแข็งแรงขนาดนี้เลยเหรอวะอะไรเงี้ยคือเราก็จะเห็นว่าสถาปัตยกรรมมันก็จะดูเสาใหญ่ๆนะครับดูใหญ่ไปหมดอะเพราะคือมันสูงด้วยมันก็เลยต้องใหญ่นะอย่างพวกพระองค์ใหญ่ๆที่เขาทำนี้ก็ทำกันเยอะนะข้างในเนี่ยก็จะเป็นแบบเป็นโครงเหล็กอะเยอะแยะไปหมดเลยหรือว่าเป็นโครงสร้างคอนกรีตที่เป็นแบบคานพาดไปพาดมาเป็นแกงแนงอะไรอย่างเงี้ยนะครับเป็นแบบมีโครงมีเสาขึ้นไปมีคานเพื่อจะเอาส่วนต่างๆขององค์พระเนี่ยมาแตะแตะแปะแปะแปะมาฝากเอาไว้นะครับก็ประหลาดดีอย่างผมอยู่สายอย่างเงี้ยมันไม่มีทางไปเห็นง่ายๆหรอกนะนอกจากว่าเราขับรถผ่านไปแล้วเราก็จะสังเกตนะก็จะเห็นโครงที่เป็นทางลาดให้คนพิการดันตัวขึ้นมาเองเนี่ยไม่ไหวหรอกแต่ถ้ามีคนเข็นขึ้นอ่ะไหวนะมันก็จะอธิบายได้นะว่าทำไมต้องเป็นอย่างนี้นะครับถ้าผมไว้ข้างหน้านะอันนี้ถ้าผมไม่ลืมถ้าผมลืมก็ทวงผมนะ มันสามารถที่จะแก้ไขจากตรงนี้ได้เลยโอเคนะงั้นวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ